สวัสดีจ้ะเพื่อนๆ วันนี้เรากำลังจะไป จะไปไหนนะคุณแม่ เราจะ
ไปกิโลแปดจ้ะ
เราจะไปกิโลแปดไปบ้านคุณพี่สาว เพราะว่าวันนี้เป็นวันเกิดหลานเหรอแม่วันนี้เหรอ เขาเกิดวันนี้เหรอ เราก็ไปกันทั้งหมด
เขาไม่ได้เกิดวันนี้หรอกวันนี้ตรงกับวันเกิด
สามคน โอ้นะ เอาอันนี้มีคุณแม่ เดี๋ยวให้ดูคุณแม่วันนี้คุณแม่สวย แล้วก็มีน้องสาวโอ้ยน้องสาวเขินเหรออืมแล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่บ้านของพี่สาวเลยดีกว่าเนาะ
ไม่มีใครถ่ายรูปเลย
เฮ้ย
Happy birthday
ไม่มีใครเปิดประตูให้จีเลยอ่ะ
แล้วเดินมาจากตรงไหนเดินมาจากบ้านเลยเหรอ
บ้านนะสิ ไม่มีใครหุบร่มให้จีเลยอ่ะ
น่าทานมากเลยค่ะ
เผ็ดเหรอ เผ็ดเหรอเปลี่ยนน้ำไหม
เฮ้ยอันนี้ทำอะไรกินกันน่ะ
เปลี่ยนน้ำไหม
วันเกิดหลานลูกค่ะ
เดี๋ยวเรา
วันเกิดน้ำเหนือ
เชิญค่ะเชิญ
อยากจะดูกรอบเบา
คือมาก็เถอะไปฝั่งป้าสิ
ทำไมไม่นั่งตรงที่ว่างอ่ะ
ว่าดูชามให้น้องหน่อยดิ
ขอกินหน่อยครับ
ๆโอ้ยโกโก้นี่มากเลยอ่ะ
เอาวุ้นเส้นนี้
เจมจนอ่ะไอหน้า
เอ๊ะไอ้น่า Happy birthday ที่บอก Happy birthday อ่ะ
นึกว่าไปซื้อของขวัญอ่ะ
เฮ้
ก็นี่แหละของขวัญ
ยเป็นไงล่ะ
อร่อยไหมคะ
อืมอร่อยนั่นจริงมันเป็นรสมิ้นท์อ่ะ
ตอนนี้เราก็มาถึงบ้านไอน่ากันแล้วนะจ๊ะ เรากินอะไรกันอยู่เนี่ย
ชอบเขาชอบ
ไอน่าเรามีกินอะไรกันอยู่นะ
กินอะไรคะ
เรากินซุกี้กันอยู่ค่ะ
ซุกี้อะไร
ไม่รู้อะไร
งานวันเกิดน้ำเหนือ
ลูกกินอะไรคะ
ซุกี้เนื้อซุกี้เนื้อกระทะ
เนื้อกระทะ
แล้วก็มีอะไรบ้างอ่ะในกระทะน่ะ
อะไรบ้างครับ
บอกดิ
มีเนื้อกุ้งมีปลาหมึกแล้วก็มีแล้วก็มีซุกี้อยู่ตรงกลาง
น้องน้ำเหนือเกิดวันที่เท่าไหร่คะ
ตัวที่เจ็ดกันยาค่ะ
เฮ้ย
หนูทำไงเขย่าเหรอ
ก็วันนี้เหรอ
เขย่าเหรอหนู
ใช้เอาหลอดคน
โอ้โก้โกโก้มันขึ้นมาข้างบนน่ะเลอะ
ไม่เลอะ ไปเอาตะเกียบคนสิ
โห
เฮ้ย คนนี้คือใครเนี่ย
โต๊ะ
คนนี้คือโตะ
โต๊ะแสนแก่
ฮะ
โอ้แสนแก่
แล้วคนนี้แสนอะไรอ่ะ
กินไม่ลงเลย
คนไหนอะ
คนเสื้อเหลืองน่ะ
เด็กเหรอ
เอ้ย เป็นเด็กเหรอ
แขนเด็กแต่แสนคนคนวัยชราคนเนี้ยวัยชรา
ที่จะกินมั่งแล้ว
อ่าลูกเอาเหนือถ่ายทุกคนเลยถ่ายปู่ในบ้านด้วยน่ะไปเหนือไปถ่ายปู่ในบ้านด้วย ไปดูในบ้านด้วยไป
ปูน้ำเหนือนะคะ เอากล้องจีมา จีเดินมาจากบ้าน ยิ้มหน่อย จี เราจีเอาขนอะไรมาแปะข้างบนเนี่ย
ไม่ไม่
ฮัลโหล
หนูไม่ต้องเดินมาดิเฮ้ย
เดี๋ยวล่วงใส่เลยกระทะลูก
เอาไว้ ไปถ่ายฝั่งนู้นดิเอา
อันนี้ตักก่อนนิก
เอาไปไปไป
คืนแล้วเหรอ
เดี๋ยวจ๋าป๊าป๊าดูมา
อะไรจ๊ะ
หนูถ่ายเอง
จ๊ะ
สเปอร์
ที่เรากินดีนะจ๊ะ
นี่
อืม
เดี๋ยวกินเยอะก่อนลูก
จี้ยังไม่ได้กินกับน้องเหนือเลยนะ
ยังเลย
อืม จี้บอกอยากมากินกับน้องเหนือเนี่ย ไม่ต้องเปิดหรอกนะ
เอาอะไรมาให้นะคะ
ไม่น้ำเหลือขึ้นมาเลยเหรอ
เป็นข้าวเปลือก
ปลา
ผักปิวเลย
นี่เยอะแยะ
ฮัลโหล
อื
ฮัลโหล
ม
ฮะ
ผักก็อร่อย
ฮะ
ใคร
อืม อืม อร่อยมากเลยค่ะ ขอตัวไปกินก่อนนะคะ เดี๋ยวมาคุยกันนะคะ
ค่
เนี่ยนะคะ
อ๋ออย่าพึ่งค่ะ
ะ
อ่านเริ่มใหม่
ชิ้นใหญ่แค่นี้น้องน้ำเหนือจะกินได้ไหมคะทุกคนมาลองดู
ไหนคะขอดูหน่อย
ใหญ่ไหมคะนี่ซ่อนซ่อนค่ะซ่อนซ่อนหน่อยเรามาดูกันนะคะว่าคนนี้จะกินได้ไหมคะหกขวบแล้วกินได้ไหมคะรับคำท้าไหมคะ
ว้าว
แล้วค่ะ
รับคำท้านะคะอ้าม โอ้
เหลือได้เยอะ
โหเป็นไงบ้างคะลูก
ก็ต้อง
เป็นไงบ้างคะ ไม่มีมีไหมคะ ไม่มีปาก มีไหมคะ อ๋อ
อืมอร่อย สวัสดีค่ะตอนนี้น้องน้ำเหนือนะคะ ก็มาที่บ้านของน้องน้ำเหนือนะคะ เราจัดงานปาร์ตี้งานวันเกิดน้องน้ำเหนือไปครั้งแรกแล้วนะคะ เดี๋ยวจะ จัดงานที่สองนะคะ วันนี้ที่บ้านน้องน้ำเหนือมีสองงานที่จะจัดนะคะ
เดี๋ยวก่อนนะคะครั้งแรกคือเรากินอะไรกันคะอย่าเพิ่งค่ะช้าๆค่ะ
จะเป่า
ครั้งแรกเมื่อกี้เรากินอะไรกันคะคุณน้องน้ำเหนือคะ
เรากินซุกี้ค่ะ
แล้วก็ครั้งที่สองเราจะเป็นกินอะไรดีคะ
เราจะไปกินขนมเค้กของน้องน้ำเหนือค่ะ
ว้าว
ขนมเค้กมีสองสองถ้วยนะคะ เดี๋ยวเอามาให้ดูค่ะ
ค่ะ
นี่นะคะ ขนมเค้กของเรา นี่นะคะ เราจะเอามา
ไม่เซอร์ไพรส์เลยเหรอคะว่าขนมเค้กจะต้องแบบ เอามาเซอร์ไพรส์ทีหลังหรือว่ายังไงอะไรเงี้ยคือคือหยิบหยิบออกมาอย่างนี้ได้เลยเหรอคะคุณน้องน้ำเหนือคะ
ใช่ค่ะค่ะเรามี
ให้เพื่อนๆดูกันทีละอย่างนะคะ
เรามีดาวสองนี้นะคะ
ไหนคะขอดูหน่อย โชว์มาใกล้ๆกล้องหน่อยใกล้ๆกล้องตรงนี้
นี่
ตรงนี้ ว้าวอันนี้หัวใจอันนี้ Happy birthday ดูสิ
หัวใจกับ ดาว
อ๋อหัวใจดาวนะคะเป็นหลากสีนะคะแล้วก็อีกอันหนึงเป็นอะไรคะ
Happy birthday
โชว์ใกล้ๆกล้องหน่อยค่ะว่าเป็น Happy birthday ยังไงคะ ว้าวอื
ไป แม่จะเริ่มเป่าเค้กแล้ว
ม จริงเหรอคะแล้วไหนยังไม่เห็นเค้กที่ยังไม่เห็นเค้กเลยนะคะ
นี่นะคะ หน้าตาเค้กของเรา
ว้าว น่ากินมากๆเลยคืออะไรคะ
คืออะไรคะ
เค้กค่ะ
อันนี้ซื้อมาจากไหนคะ
ไม่รู้ค่ะ
อายเทียนอะซื้อมาจากไหนร้านสิบบาท
ร้านสิบบวชค่ะ
ค่ะร้านสิบบาทถือดีๆให้จิดูค่ะ แล้วนี่ขนมเค้กซื้อมาจากไหนคะ
นี่ค่ะ อาม ป้าเพื่อนรักทำให้
ป้าเพื่อนรักทำให้เหรอคะโอ้โห อร่อยไหมคะ
เพื่อนรักคือใครครับ
อร่อยเอมี่
ก็คุยอยู่นั่นแหละ
เดี๋ยวก่อน
แม่มัน
อันนี้
ไป
แม่
เอาถือค่ะ
จับดีๆเดี๋ยวเละนะ
เอาไปไป birthday ครับ
สวยมาก
อาเทียนย้อยเข้าขนมแล้วด้วย อะไรหน้าออก อุ้ยเหนือไส้มันน้อยอันเนี้ย
พอละอ่ะ Happy birthday Happy birthday Happy birthday
Happy birthday
Day to you
to you Happy birthday to you
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy
Happy birthday to you
อันนี้ ข้างหน้าเป็นที่ตกแต่ง
birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday to you เป่า
อ้าโอ
โอ้ก็จะได้
เอ๊ กี่ขวบแล้วนี่
ขวบครึ่ง
เรื่องมันเยอะไหมจะไปนอนด้วยเนี่ย เอาไปอย่าเอาไป
กลางกลางมา
จะไปนอนด้วยเนี่ยรู้ไหมมันเล็กเยอะขนาดไหน
เป่าใหม่เป่าใหม่
อ้าว
ไม่เป่าแล้ว
พอแล้ว นอนด้วยได้ไง
เป่าใหม่
เหนือ
จะได้เสียงแหบๆไปเลย
เอาให้โต๊ะ
เนื้อมันลงขนมหมดแล้วลูก
เอานี่ไปมาตักให้โต๊ะมาตักให้
คอแหบไปเลย จะอยู่กับแมว
เออ กี่คนนับด้วยให้ย่าให้ปู่
โอ้โห สิบปอนด์มั้งเค้กอะ ชิมมาไม่เอา
อ้วนเหรอ
เนื้อแน่นมาก
ต้องทุกคน
เอามาทุกคน
เออเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย
งั้นจุมานิดเดียวนะคะจุมานิดเดียว
มันทำแบบ ไอคนถ่ายอะปาก
นี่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 ดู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 
ว้าว
ทำไมไม่คว่ำอ่ะ คว่ำออกมา
อืม
ไม่ให้คว่ำออกมาไง
เนี่ยทำเป็นสี่เหลี่ยมอย่างนี้นี่ลูก
ไอ้น้ำมองกล้องหน่อย
เหนือยิ้มไง
เออเออสวยแหม
คว่ำไหม
ความอย่างนี้เลยเหรอ
คว่ำไปเลย
ให้คนละสองชิ้น
ก็เลยไม่ต้องอะไรแล้วก็ย่างไงก็เทแล้วก็ให้
ความ
คีบ
ให้คนละสองชิ้นนะ
เออความนี้ก่อนเลยไงความนี้เลยความเลย
เออ
คว่ำทำไมของมันต้องออกได้อะ
แม่ใส่จานเดียวกัน
เออจานเดียวจานเดียวจานก็หนูเอาจานนี้ไปแค่นั้นแหละเออ
เอาไปไหนสองก้อนอะไรให้ใครอ่ะ
ไปโต๊ะไป
เอามันจะเล็กๆขนาดตัดน่ะ
ไปโต๊ะไป ไปโต๊ะไปสิ
เอาไปให้ปู่กับย่าก่อน
ให้ปู่กับย่าไปไปให้ปู่กับย่าเอาสองใบ
เอาไว้เรา ให้ปลูกกับย่าก่อน
เอาไปนี่ตามไปดิ
เอา เอานี่มา ให้ย่าเลยให้กิน
อ่ะอันนี้ให้ใคร
ให้กินเนี่ย
ใส่น้ำหอมก่อนได้เปล่า ซ้าย ขวา ร้องเพลงให้ฟังนะคืนนี้ไม่เอาร้องนะ
อ่ะให้โต๊ะกับจุ
เอาให้จุปูก่อนปูยังไม่กินเลย
ให้ย่ากินด้วย
ช้อนมียางช้อนมียาง
ให้ปู่แล้วให้ปู่ลูกย่าถิ่นกินกับย่าไหมสองก้อน
ให้กินด้วย
ได้แล้วกินกับย่านะปูรับก็หน่อย
อุ้ย ขอบคุณค่ะ
มาเร็ว
อ่ะให้โต๊ะค่ะ
จะมากินกับโต๊ะ
ให้โต๊ะค่ะ
อ้าว
ให้กินจะมากินกับโต๊ะ
อ้าว ใส่หมวกก่อน ยังไม่ได้ใส่หมวกร้อง Happy Birthday เลย
เอาใหม่ไหมเอาใหม่ไหม
เอาแล้ว
ใส่เอาใหม่เอา
เอาแล้ว
ไม่ เอาไม่ได้อะ
ฮะ
เอาได้สินี่ไงเอามา
เอาแล้ว
อันเนี้ย
เอาปัก มา
อ้าวหมด
อ้าปาก
ไม่
อันนี้
หนูเอาอัน
ไม่อันใหม่เก็บไว้ก่อน
หนูไม่อยากได้อันนั้น
เออหุ่นมันก็ หุ่นมันก็เท่ดีนะเนี่ย
หนูไม่อยากได้อ่ะ
โอ้โห จี
หน้าจ๋อยเลยอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไม่ใช่เมื่อกี้พอบอกว่าไม่ใส่หมวกอ่ะ
นี่แม่รู้แล้วแม่รู้แล้วทำอย่างนี้ก็เหมือนเต็ม
ไม่ หนูไม่เอา
เอาไปให้มันเลย
มันก็เหมือนเต็มเออ
ไม่
เอาใหม่เอาใหม่มา
อันนั้นอันเดียวเลย
เอออันนั้นเดียวเลย
โอ้ยไม่ต้องแกะออกก็ได้ปักไปเลย
ปิดพัดลม มานี่มานี่หาเพลงฮะ
แล้วทำไมโทรศัพท์ตัวเองอ่ะ
ไปโทรศัพท์เข้ามาดิ
No
อืม
กูเลย
โทรศัพท์ครับ
จิ
ใส่หมวกก่อนเลยครับ
เออใส่หมวกเลยเอานี่
เมื่อกี้ลืมใส่หมวกได้ไง
จีพูดทำไมอ่ะ
ที่เห็นหมวกมันว่างๆหันมาดูซิว่าหมวกเขียนว่าอะไร
จี
หันหมูหันหมูหันหมวกมา
เอา ไป
Happy birthday
เพลงเพราะ
Day to you
Happy birthday
Happy birthday to you
Happy birthday
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
เป่าเลยค่ะ ว้าว
ว้า ถ่ายหน้าดิ
ไม่ถ่ายหน้าหรอก
หน้าก็จะบานๆหน่อย
ไม่ถ่ายหน้าเลยถ่ายหมวก
งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลาวันนี้
มันยังไม่อ้วน
เรากินเค้กกันเรียบร้อยแล้วแล้วก็ แล้วก็ยังไงคะ
แต่งานนี้เค้ก
เราก็จะกลับบ้าน
เค้กสิบปอนด์ปะ
เรากลับบ้านแล้ว แล้วก็คนนี้ก็ยังกินอยู่ เห็นไหมคนเนี้ย
เค้กเค้กสิบปอนด์
คนพูดเยอะๆ
เค้กสิบปอนด์ค่ะ
เค้กไม่รู้
เค้กสิบปอนด์
สิบปอนด์ไหมคะแล้วก็ Happy Birthday นะคะคนนี้
โต๊ะคนเดียวก็ห้าปอนด์แล้ว
อาโนหันมาก่อนดิ ไอหน้าหันมาดิ ทำอะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เหนือเหนือมองมองกล้องจี้เลยสิจี้จะสาตั้งใจถ่าย ไม่ต้องถ่ายแล้วหนูมองกล้องเลย
ตัดไม่ถึงสูตรตัดไม่ถึงก้นไง
ยกกล่องไปตัดตรงนู้นเลยก็ได้ไป สาวจะหมดปอนด์
บอกว่าอร่อยมากบอก
แล้วชอบ take care ซะด้วย
นะ
แล้วชอบ take care ซะด้วย
ไปก่อนนะบ๊ายบาย
ชมนิดชมหน่อยเอาไปซะอีก
ไหนจะยังไม่เห็นเลย
นี่ไข่มันเนี่ย เนี่ย
อืม
เออเขียนว่าอะไรนะ
เอาให้แม่เลยเอาป่ะ
Happy
เนี่ยไข่ต้มเนี่ย
วันเกิดของใครอะคะ
birthday หนู